กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่า ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนงวดก่อนน้องสาวโซ่หากระดาษเก่าไม่เจอนะทุกคนนะ เนี่ยเวลาขนมไทยออกมันนานเผื่อมันจะออกแล้วทีนี้ก็หาไม่เจอ สำหรับสายวิ่งขนมไทยนะคะ ก็จะมี1 3 5 6 7 0 เด่นนะคะ น้องแอดให้เด่น1และเด่น6นะคะ ตามได้1 6 9 1สำหรับเด่น1นะคะ ก็จะมี1 3 3 1 1 5 5 1 1 7 7 1สำหรับเด่น6นะคะ ก็จะมี6 3 3 6 6 5 5 6 6 7 7 6นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น5 3 3 5 7 5 5 7 3 7 7 3ตัวสุดท้าย0550นะคะ ใครชอบกลับก็กลับได้93ไม่กลับก็ตรงๆได้เลยนะทุกคน ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 6 7 9 7 1 3 3 1 3 5 5 3 5 6 6 5 ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 1691 จดไว้แค่ไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า